เรียนท่านผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่ 8 และผู้บริหารทุกท่าน ผมนายแพทย์สุมนตั้งสุนทรวิวัฒน์ ประธาน Service Plan สาขาโรคหัวใจ เป็นตัวแทนในการนำเสนอ การพัฒนาระบบบริการโรคหัวใจจังหวัดอุดรธานี ในเขตสุขภาพที่ 8 นะครับ เรามีศูนย์หัวใจ 2 แห่งคือจังหวัดอุดรธานีกับจังหวัดสกลนคร ซึ่งจังหวัดอุดรธานีจะดูแล อีสานตอนบนแถบซ้ายนะครับ ตั้งแต่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย และโซ่พิสัยปากคาดของจังหวัดบึงกาฬ ส่วนที่เหลือจะดูแลโดยโรงพยาบาลสกลนคร โรงพยาบาลอุดรธานีเป็นศูนย์หัวใจระดับหนึ่ง คือให้การรักษาทั้งด้าน ตรวจสวนหัวใจ ขยายบอลลูน การผ่าตัดหัวใจ ซึ่งเราทำได้ตลอด 24 ชั่วโมง เรามีบุคลากร ทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นอายุรแพทย์โรคหัวใจ 8 ท่าน ศัลยแพทย์โรคหัวใจ 2 ท่าน กุมารแพทย์โรคหัวใจ 1 ท่านนะครับ มีทั้งหอผู้ป่วยอายุรกรรม ศัลยกรรมหัวใจ หอผู้ป่วย ICU ทั้งทางด้านอายุรกรรมและศัลยกรรมหัวใจนะครับ ปัจจุบันเองโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันชนิด STEMI นะครับ ซึ่งเรามีการรักษา 2 แบบ คือการรักษาโดยยาละลายลิ่มเลือดกับการขยายบอลลูนหลอดเลือด หรือที่เรียกว่า primary PCI นะครับ ในปีนี้เราพยายามจะให้การรักษาโรงพยาบาลชุมชนที่อยู่ใกล้จังหวัดอุดรรัศมีไม่เกิน 50 กิโลเมตร ให้ได้รับการรักษาโดยการทำ primary PCI มากขึ้นกว่าแต่เดิม ซึ่งรักษาโดยให้ยาละลายลิ่มเลือด นะครับ เราพัฒนาระบบ Fast Track เรื่อง STEMI ซึ่งได้กล่าวมาแล้วว่าไม่ว่าด้วยการรักษาด้วยยาละลายลิ่มเลือด หรือการทำ primary PCI แต่ถ้าโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เราจะเน้นการรักษาด้วย primary PCI เป็นหลักนะครับ ซึ่งจะให้ผลการรักษาที่ดีกว่านะครับ ในขณะที่ผู้ป่วยที่เป็น non STEMI นะครับ ซึ่งมีปริมาณเป็น 2 เท่าของ STEMI นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น high risk เราก็จะให้การรักษาโดยการฉีดสี ดูหลอดเลือดและ ขยายบอลลูน เราตั้งเป้าไว้ควรจะได้รับการรักษาภายใน 24-48 ชั่วโมงที่นอนโรงพยาบาลนะครับ เรามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงพยาบาลชุมชนกับโรงพยาบาลอุดรนะครับ ในต้นปีเราก็มีการไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลชุมชน เพื่อ รอตรวจรับ PNC หรือ Provincial Network เครือข่ายโรคหัวใจ STEMI จากสรพ.แต่เนื่องจากมีสถานการณ์โควิด เลยทำให้การตรวจเยี่ยม PNC จากสรพ.ได้เลื่อนออกไปไม่มีกำหนด จำนวนผู้ป่วยที่เป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันก็มีปริมาณเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ แต่ในช่วงปี 2561 ก็มีโรงพยาบาลสกลนครที่มาช่วย เขตสุขภาพที่ 8 ในการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจทำให้ ในปี 2562 ยอดจำนวนผู้ป่วยก็ ที่เรารับรักษาก็มีประมาณลดลงนะครับ จำนวนเคสเองผู้ป่วยที่ได้รับการฉีดสีเส้นเลือดหัวใจนะมีประมาณ 2,000 ราย แต่ประมาณครึ่งหนึ่งหรือประมาณ 1,000 รายที่ได้รับการขยายบอลลูนใส่ขดลวดนะครับ ตัวชี้วัดต่างๆนะครับ ในการรักษาผู้ป่วย STEMI นะครับเราก็ได้ตามมาตรฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น onset to hospital นะครับอัตราการได้ยาละลายลิ่มเลือดหรือ primary PCI นะครับหรือ door to needle time หรือ diag to wire นะครับ อัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วย STEMI เราตั้งเป้าไว้ไม่เกิน 9% นะครับเราก็ทำได้ ถึงเป้านะปีล่าสุดก็อยู่ประมาณ 9% นะครับ ซึ่งอัตราตายก็อยู่ในระดับต่ำเมื่อเทียบกับระดับประเทศนะครับ ส่วนด้านการผ่าตัดหัวใจนะครับ Open Heart Surgery นะครับ ปีหนึ่งเรามีการผ่าตัด โรคหัวใจประมาณเกือบ 500 รายนะครับเราตั้งเป้าไว้ว่าอัตราการตายน้อยกว่า 5% นะครับปีล่าสุดนะครับอัตราการตายเราก็อยู่ที่ 6% นะครับ ส่วนด้านการจัดตั้ง Heart Failure Clinic เพื่อให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจล้มเหลวเรื้อรังได้รับการรักษาโดยสหวิชาชีพไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลเภสัชนักกายภาพนะครับก็ผู้ป่วยมีปริมาณเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ และผลลัพธ์ในการดูแลไม่ว่าการมานอนโรงพยาบาลด้วย Heart Failure ซ้ำหรืออัตราการตายก็ลดต่ำลงตามลำดับครับปัญหาอุปสรรคนะครับก็คือ เราไปวิเคราะห์ว่าผู้ป่วยที่เสียชีวิตนะครับมักจะเป็นผู้ป่วยที่มาช้านะครับแล้วก็เราก็พยายามรณรงค์ว่าอาการที่เป็น STEMI alert อาการเจ็บแน่นหน้าอกต้องรีบไปโรงพยาบาลนะครับจะทำให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่รวดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็การสอน Basic Life Support ใน ผู้ป่วยโรคหัวใจนะครับในกลุ่มญาติเพราะกลุ่มนี้เองมีโอกาสจะมีหัวใจวายหรือหัวใจเต้นผิดจังหวะเฉียบพลันดังนั้นเองถ้าญาติสามารถทำ Basic Life Support ได้ก็จะช่วยชีวิตผู้ป่วยนะครับส่วนการรักษาในโรงพยาบาลนะครับเราพยายามเพิ่มการรักษาด้าน Primary PCI ในผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันชนิด STEMI ในรัศมีโรงพยาบาลชุมชนที่ไม่เกิน 50 กิโลเมตรนะครับเรามีการแลกเปลี่ยนความรู้เครือข่ายอีกอันนึงก็คือข้อมูลระหว่างรพสต.โรงพยาบาลชุมชนกับโรงพยาบาลจังหวัดก็ ยังมีข้อจำกัดในการเชื่อมโยงเราก็พยายามทำให้ มีการเชื่อมโยง มากขึ้นนะครับอีกอันหนึ่งก็คือการรณรงค์ให้ผู้ป่วยหยุดสูบบุหรี่โดยโรงพยาบาลชุมชนหรือรพสต.
รางวัลต่างๆที่เราได้มีมากมายนะครับ ปีล่าสุดเราก็ไป ประกวด งาน Cardiac Network Forum ของกระทรวงจัดที่สงขลานครินทร์เราก็ได้รางวัล มากมายนะครับ ประมาณ 4 รางวัลนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ